นี่แหละหมองเขาเคยมารับจ็อบ เอาสิตัดยังนะ สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้บ้านเฮาก็สิเข้าสู่โหมดปกติเนาะก็สิเงียบเหงาเด้อบัดนี้นี่แหละ หมู่ หลังจากมาเยี่ยมมายามกับแม่แหล่กับน้องแพชชาเนาะมาจากอเมริกากับ หมู่ทีมงานยูทูบเบอร์ฝั่งลาวนั่นแหละเพิ่งก็ก้อยแน่สปูแน่อลิตาแน่เนาะคำแสงแน่น้องรัฐแน่เนาะ เฮาเข้าสู่โหมดปกติ มื้อนี้เฮาก็สิไปเบิ่งงานเนาะทุกคนเนาะ อย่าฝ่ากจะถิ่มกับปากันเด้อเฮาก็สิถ่ายเอาเอาแม่มผู้เดียวแน่นี่แหละเพราะว่าเฮาเป็นวันหยุดเฮาเด้วันเสาร์ เฮาหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ก็สิรับจ็อบทุกคนเนาะ ก็คืองาน เสริมเฮาอีกงานหนึ่งนั่นแหละคือเฮาสิไปเบิ่งงาน เบิ่งงานแบบ ตัดหญ้าถางหญ้าเอาสุดแนวนะบ่แต่ได้เงินนะทุกคนนะ เข้าสู่โหมดปกติเฮาจะพาทุกคนไปเบิ่งหน้างานเฮา ไปกันเลย เออโอ้ย ปิดประตูบ้านก่อน ไปเบิ่งหน้างานอยู่บ่ไกลบ่ไกลเนาะทุกคนเนาะใกล้ๆนี่แหละแถวเป็นร้านกาแฟเนาะ เดี๋ยวเดินทางออกไป เข้าสู่โหมดปกติไปทุกคนขี่ไปประมาณสองกิโลเนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ หมองเฮารับ งานนั่นแหละรับเฮ็ดเวียก สิเป็นหน้างานประมาณไหนไปเบิ่งพร้อมกันเนาะทุกคนเนาะ ไป ถึงแล้วทุกคนเนาะร้านกาแฟริมทงไฮ่ทงนาแต่ว่าตอนนี้เขาไถนาเบิดเลย เฮาสิจอดนี่แหละเนาะ บรรยากาศร้านกาแฟเนาะทุกคนเนาะ เมเนเจอร์ หลังบิ๊กซีวารินชำราบเนาะให้มาแล้วผมจะเอาโต๊ะมาตั้งนี่แหละ สวัสดีครับ เป็นเงียบๆปิดร้านแล้วบ่มื้อนี้ เอามื้อนี้ปิดร้านแล้วบ่ ปิดร้านแล้วบ่ครับมื้อนี้ ฮะ อ๋อ พี่โอเพิ่นจะเฮ็ดหม้องไหนนะครับ นี่แหละหม้องเขาเคยมารับจ็อบ เอาสิตัดยังนะ
ไม้น้อยน้อยออก ว่า
ตัดต้นไม้
เดี๋ยวจะโทรถามเลาอยู่ โทรถามเลาแหน่เอื้อยเอาโทรศัพท์ไปให้
โอ้ ไอ้ริ ริมสระเบิดเลยบ่
แม่น เลาว่าเอาต้นไม้ใหญ่ไว้ เลาบอกตั้งแต่หลายมื้อแล้ว
โอ้แล้วสิให้มันให้มันแปลนยางอ้อมสระได้เลยบ่
แม่น เลาสิสร้างบ้านอยู่แถวนี้บ่
ให้สร้างโอ้สร้างเถียงหน่อย
สร้างบ้าน
สร้างบ้านหยัง
บ้านพักบ้านอีหลี
โอ้ โอ้สิทางให้มันแปลนเลยโอ้
เออ โทร โทร โทรถามเพิ่นก็ได้
ต้นไม้ใหญ่เอาไว้
ต้นไม้ใหญ่เอาไว้
บรรยากาศโอ้ น้ำมันก็ยังสีฟ้าคือเก่าอยู่ตัวนี้ เฮ้ยนี่แหละมองรับงานเนาะทุกคนเนาะทางให้มันแปลนพุ่นละนี่ เราเบิ่งงานนะทุกคนกำลังโทรหาเจ้าของร้านกาแฟนะที่เพิ่นย่าไปฮอดพูนข้างล่างพุ่น ข้างล่างเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนาะ ฮัลโหลครับพี่โอ
ว่าไงครับ
พี่โอไอเอาตรงไหนบ้างนะครับ
ขอบขอบสระ
ขอบขอบสระ
ที่มันเป็นหญ้า
ให้มันเดินได้เลยป่ะครับ
ใช่ แล้วที่มันเป็นหญ้าที่มันเป็นหญ้ารกไอ้ต้นไม้เล็กๆเอาออกหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
ได้ไหม
ครับผม
ไอ้ที่อยู่ข้างใน ต้นยกเว้นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กๆอ่ะเอาออกทิ้งหมดเลยให้มันโล่งเลยอ่ะ
ไอ้ต้นนี้ก็ออกไหมต้นเล็กๆเนี่ยเอาออกหมดเลยบ่
ใช่เอาออกหมดเลย จะปลูกบ้าน
อ๋อไอ้ตรงทางเข้ามาไอ้ตรงนี้นี่เอาออกหมดเลยบ่นี่
ใช่ใช่แล้วเอาลงไปถมในในช่องที่มันว่างข้างๆต้นโพอ่ะป่ะ
อ๋ออ๋อลงไปนู่น
เออเออเอาเกลี่ยลงไปในนั้นเอาไปทิ้งอ่ะแล้วเดี๋ยวจะเผาหรือจะอะไรก็ว่ากันไปถมดินกลบก็ว่ากัน
อ๋อครับ อ๋อต้นนี้คือเอาออกหมดเลยใช่ไหมครับริมสานี่รกๆนี่
ใช่ ใช่
ไอ้ฝั่งนู้นด้วยป่ะครับพี่โอ
ฝั่งนู้นด้วย
อ๋อก็คือ ให้มันเลยต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมครับต้นเล็กๆออกหมด
ต้นเล็กๆเอาหมดออกหมด ยกเว้นต้นไม้ใหญ่
อ๋อ ไอ้ฝั่งนู้นนะครับ ท่าน้ำอ่ะ
ฝั่งนู้นเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกัน
ใช่ท่าน้ำเหมือนกันไอ้ท่าน้ำก็จะมีต้นเล็กๆอ่ะเพราะว่าจะปูไม้ยาวต่อไป
อ๋อครับ
มาทุกคนเราสิพามาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ขอบสระอีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละ นี่ที่เพิ่นสิฮอด จากต้นไม้ต้นสูงๆนี่เนาะแนมเห็นต้นหน้าขาวๆนี่ ออกมาฮอดนี่ประมาณเมตรหนึ่ง เราจึงเคลียร์ตัดหญ้าพวกนี้ขอบสระนี่แหละที่เพิ่นออกมาก็บ่ไกลเนาะส่ำหม้องทางย่างนี่ทุกคนเห็นตรงกลางนี่แหละ เคลียร์ฮอดนี้เนาะ ต้นไม้ใหญ่ซุมนี้เอาเอาไว้เอาไว้เก็บไว้นั่นแหละทุกคนเนาะ เราสิตัดแต่แค่พวกง่าไม้น้อยๆหรือว่าเคลียร์ให้มันแปลนเคลียร์ลิงให้มันสะอาดสะอ้านสะอาดสุ สะอาดตาให้มันโล่ง นั่นแหละทุกคนเนาะ ตอนนี้เพิ่นเป็น เพิ่นเพิ่งซื้อใหม่เนาะ แต่ก่อนนี่สระบ่แม่นของเพิ่น ที่เพิ่นสิเป็นตัว L กับอยู่หลังสระเพิ่นเนาะ แต่ทีนี้เพิ่งซื้อใหม่เนาะทุกคนเนาะ ก็เลยจะมาเคลียร์ เพราะตอนนี้เพิ่นก็ แต่ก่อนเพิ่นยังบ่ได้ซื้อ เพิ่นก็ยังจ้างผมไปเคลียร์ไปดึงผักบุ้งดึงหยังออกขึ้นนั่นแหละ ตอนนั้นเพิ่นบ่ทันซื้อเดะนี่ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เขาเจ้าซื่อซื่อเนาะ เพราะว่าเพิ่นเปิดร้านกาแฟ ร้านข้าวร้านน้ำมีทุกอย่างแล้วทุกคนเนาะ ก็สิเฮ็ดมันแปลนให้ลูกค้าแนมมามันโล่งหูโล่งตา น้ำเพิ่นก็เฮ็ดเป็นสีฟ้า แต่ก่อนเป็นน้ำธรรมดาเนาะ เพิ่นก็เอา เอาสีตกแต่งมาตกแต่งมาหว่านใส่นั่นแหละ ให้มันเป็นสีฟ้า เราต้องเคลียร์ออกเบิดเลยต้นข่าต้นหยังนี่ จ่งไว้แต่ต้นไม้ใหญ่เนาะ ก็ส่ำถางป่านั่นแหละเนาะ ฝั่งนี้มันก็สิรกแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ เอาซุแนวว่าแต่ได้เงินทุกคนเอ้ย นี่แหละฝากให้กำลังใจเบิ่งโฆษณาช่วยผมแหน่ทุกคน นี่มันก็สิรกแหน่ แต่ว่าต้นไม้เล็กๆน้อยๆมันก็สิบ่หนาปานใดเนาะ เพราะว่านี่ช่วงนี้หน้าแล้งเดะ บ่แม่นหน้าฝน ถ้าหน้าฝนนี่ โอ้ย ไม่อยากจะพากย์ ไม่อยากจะพูด แต่ละงานเนาะ ส่ำเรามาเคลียร์พื้นที่ขอบสระนั่นแหละทุกคนเนาะ เฮ็ดมันแปลนให้มันงาม ให้มันโล่งนั่นแหละเนาะ มันรกหลายก็ย้านงูย้านเงี้ยว นี่แหละเป็นหน้างานผมที่ว่าเรามาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว่าการรับงานผมก็สิประมาณนี้เนาะ มาเบิ่งงานซะก่อน แล้วก็ตกลงราคากัน
พอทุกคนเนาะ ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านเรียบร้อยเนาะ นี่แหละทุกคนเนาะ ทุกคนว่าแพงบ่เนาะ เอ้ยบ่แม่น ทุกคนว่ามันสิพอเฮ็ดบ่เนาะทุกคนเนาะ ราคาที่คุยกันเมื่อกี้เนาะ กับเจ้าของที่เพิ่นตกลงราคากันว่า สามพันห้าร้อย บาทเนาะทุกคนเนาะ ก็ประมาณร้อยเหรียญนี่แหละทุกคนเนาะ แต่ว่าก็สิก็มันบ่หนักแรงเนาะ เรา เราบ่ได้เอาออกเบิด เอาออกแค่ต้นน้อยๆนั่นแหละทุกคนเนาะ เบิ่งลูกเบิ่ง อย่าวนอย่าวนพ่ออย่าวนพ่อ ลูกก็วนๆ จะมันคิดฮอดพ่อแรงเด้นี่ คิดฮอดพ่อ เอาซุแนวว่าแต่ได้เงินทุกคน แบบแนวใดมันมีคนจ้างเราก็เฮ็ดเนาะ เออ พอแล้ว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  อย่าเลียอย่าเลียอย่าเลีย แนวใดมันมีคนจ้างเราก็เฮ็ดเบิดนั่นแหละ เออ อย่าเลีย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  หมาก็เลียขาเลียแข้งเนาะทุกคนนี่ ลูกเต้าบ่ได้เด้านี่นะ โสดอยู่นี่เนาะนี่ คันแข้วเด้อ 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 นี่แหละ แนวใดเพิ่นจ้างเราก็อยากเฮ็ดเนาะ เข้าสู่โหมดปกติ เอาซุแนวว่าแต่ได้เงินเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนเนาะ คลิปนี้เราเอาไว้ส่ำนี้แหละ พาพี่น้องไปเบิ่งหม้องเราสิรับงาน มื้ออื่นเราจั่งสิรับงานแล้วเรา เราจั่งสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เข้าสู่โหมดปกติ หมู่กลับไปแล้วก็เงียบเนาะ เอาทุกคน เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวพร้อมลุยพรุ่งนี้ บ๊ายบาย